สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจจูเลโตโยต้าอยุธยาที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์จูเลคนเดิมอีกแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะจูเลมาส่งมอบกับลูกค้าอ่าลูกค้านะคะ ลูกค้าเป็นลูกค้าแนะนำของจูเลนะคะ เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกกันค่ะว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับน้องจูเลนะคะ สวัสดีค่ะพี่มาลัยสวัสดีค่ะพี่จรันขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงว่ารู้จักกับจูเลได้ยังไงคะ
อ๋อมีเพื่อนแนะนำมาค่ะ
ค่ะโอเคแล้วอ่าวันนี้มาเจอเซลล์ตัวจริงเสียงจริงเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะประทับใจบริการดีค่ะตามงานให้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะมีตรงไหนไหมคะที่จูเลบริการไม่ดีบอกเอฟซีจูเลหน่อย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะบริการดีไม่มีพลาดไม่มีอะไรเลยค่ะคือแนะนำดีค่ะติดตามจนทุกวันนี้จนได้รับรถแล้วค่ะ
ค่ะได้ยินข่าวว่าเคยไปทำสัญญาที่อื่นมาไม่ผ่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ไหนที่ไหนไม่ผ่านก็หาเซลล์จูเลค่ะยังไงก็ผ่านค่ะ
แล้ว ค่ะแน่นอนพี่ทำอาชีพอะไรคะบอก
ค่ะ
เอฟ ซี จูเลหน่อย
ค้าขายค่ะ
ค้าขายไม่ค้ำเลยเนาะ
ค่ะ ไม่ได้ค้ำค่ะ
ผ่านผ่านจบเลยใช้เงินออกรถ
หลักหมื่นค่ะ
หลักหมื่นอ่าจบจริงหลักหมื่นนะคะคือว่าอ่าวันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงพี่มาลัยกับพี่จรัน
ค่ะ
happy ไหมคะวันนี้
happy มากค่ะ
ถูกใจเซลล์สุดๆเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ให้พี่จรันพูดนิดนึงเชิญชวน เอฟ ซี มาคุยซื้อรถกับจูเลหน่อยค่ะ
ผม เอา
ไม่ได้เลยค่ะพี่ดีใจไหมคะ
ก็ดีใจครับ
ค่ะ
ครับ ภูมิใจ
ภูมิใจ
ครับผม
<laughs> รถคันแรกไหมคะเนี่ย
รถคันแรกครับ
โอเคค่ะแล้วก็ยังไงจูเลก็ขอบคุณพี่จรันกับพี่มาลัยมากๆนะคะที่ไว้วางใจให้เซลล์จูเลโตโยต้าอยุธยาดูแลนะคะอ่าจูเลก็ฝาก เอฟ ซี ในเพจด้วยนะคะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะคะเข้ามาดูรีวิวของจูเลก่อนแล้วคุณจะรู้ค่ะว่าเซลล์จูเลบริการดีจริงนะคะบริการดีจริงไหมเอ่ย confirm หน่อยค่ะ
ดีจริงค่ะ
โอเคค่ะยังไงวันนี้จูเลขอตัวนะคะบ๊ายบายค่ะ